สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับวันนี้นะครับผมก็ จะมาสอนทุกท่านนะครับในการ ต่อเครื่อง PlayStation 2 หรือ PS2 เนี่ยเข้ากับ คอมพิวเตอร์นะครับ ปกตินะครับเราก็จะเล่น PS2 เนี่ยผ่านทีวีหรือไม่ก็พวก หน้าจอทีวีทั่วไปหน้าจออะไรนะ widescreen หน้าจอทีวีเนี่ยเราจะผ่านต่อ เราจะเชื่อมต่อนะครับแล้วก็เล่น PlayStation 2 ผ่าน อุปกรณ์เหล่านั้นนะครับแต่ในกรณีนี้นะครับผมจะต่อ PS2 นะครับ ให้ไปปรากฏหน้าจอในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะสามารถจะเขาเรียกว่าอัดหน้าจอเล่นเกมได้นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็จะมาเริ่มต้นทำให้พี่น้อง ได้เห็นนะครับว่าทำกันยังไงใครที่มีเครื่อง PlayStation 2 อยู่ที่บ้านนะครับสามารถที่จะใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเล่นผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์เล่นผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอานำภาพแคปชั่น อัดหน้าจอเนี่ยแล้วก็ เอามาย้อนดูเล่นหรือไม่ก็เอาลงสตรีมเมอร์ก็ได้ครับเอาลงสตรีมมิ่งก็ได้ครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะ มาทำให้พี่น้องดูเนี่ยก็มีขั้นตอนหลายๆขั้นตอนแล้วก็มี ใช้อุปกรณ์นะครับในการที่จะเชื่อมต่อภาพที่จะออกคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อย่างเช่นนะครับผมก็จะ ปกตินะครับเราจะเชื่อมต่อ PlayStation 2 เนี่ยเข้ากับสายพวก AV นะครับแล้วก็ซึ่งสาย AV เนี่ยมันเหมาะสำหรับพวก ทีวีรุ่นเก่าๆหรือไม่ก็ทีวีรุ่นใหม่ๆที่มีสายเชื่อมต่อ AV อย่างเงี้ย ซึ่ง พูดได้ว่าคุณภาพมันแย่มากครับ มันไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ครับก็เลย หลังจากที่ผมไป search อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับขายของออนไลน์มันก็มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ เราจะเปลี่ยนจากสาย AV อะไรนะแดงขาว แล้วก็เหลืองเนี่ยแล้วก็ จะใช้เขาเรียกว่า ทำให้หน้าจอมันชัดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่า PS2 นะครับ to HDMI นะครับซึ่งมันจะ ได้ทั้งภาพทั้งเสียงอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในสายเดียวกันนะฮะ เชื่อมต่อผ่าน HDMI ความคมชัดนะครับก็จะ เขาเรียกว่า <coughs> มีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากนั้นเมื่อเรา ทำการเชื่อมต่อสายสัญญาณออก HDMI ผ่านอุปกรณ์ตัวนี้นะครับซึ่งเราไปสามารถเราไปหาได้ใน ออนไลน์นะครับแม่ การ์ดตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้แปลงนะครับสัญญาณภาพให้มันคมชัดขึ้นแล้วก็ผ่านตัว HDMI นะครับคุณภาพภาพก็จะ ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมซื้อตัวนี้มานะครับที่จะมาเขาเรียกว่าแปลงสัญญาณภาพนะครับออก ทั้งจอทีวีและคอมพิวเตอร์แล้วภาพก็จะแตกต่าง มันก็จะคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือขอให้พี่น้องนะครับไปหาพวกไอ้ตัวนี้มาเขาเรียกว่าการ์ด capture นะครับ แล้วขอให้เป็นรุ่น HDMI นะครับซึ่งไปหาได้ตามออนไลน์ Shopee Lazada นะครับ แล้วแต่พี่น้องแล้วกันนะครับว่าจะไปซื้อตัวไหนแต่ว่าผมก็ซื้อมาตัวนี้นะครับในราคาประมาณ200กว่าบาท300เนี่ยไม่แพงครับการ์ดตัวนี้จะเป็นการ์ดที่รันประสิทธิภาพของภาพได้ประมาณ 4K นะครับ และการ์ดตัวนี้ก็เขาเรียกว่า เป็นการ์ดที่อะไรนะ ของจีนนะฮะสามารถไปหาซื้อได้แล้วก็ต่อสาย HDMI นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าสัญญาณออกเข้าสู่อะไรคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ภาพก็จะออกทางคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็แค่เสียบ USB เข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ อันนั้นช้าอยู่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเราก็ต้องใช้ตัวนี้ ในการต่อไอ้สาย HDMI เพื่อให้ได้ภาพและเสียงที่คมชัดขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่า พวก USB ไฟเลี้ยงเนี่ยตรงนี้มี USB เพื่อเลี้ยงไฟสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับซึ่ง ผมก็ใช้ เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับเป็นเขาเรียกว่า mini USB นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็ไปเสียบตรงเขาเรียกว่าไอ้สายต่อไอ้ช่องเสียบสัญญาณภาพที่อยู่ข้างล่างของเครื่อง PlayStation นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาสายเนี่ย สาย HDMI เนี่ย เสียบไปก่อนนะครับเสียบไปเสร็จแล้วครับ ไอ้ตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวที่แปลงสัญญาณภาพเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วผมจะเสียบครับเสียบให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมขอขยับนิดนึง เสียบ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ขยับนิดนึงครับปึ๊บนี่เพื่อให้ เขาเรียกว่า จะมีข้างล่างอยู่นะครับ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเคเสียบเข้าไปละเสียบให้แน่นๆเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เราก็ต่อเปิดคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ต่อ USB นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อจากนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับโอเค ครบขั้นตอนแล้วนะครับ หลังจากนั้นคืออะไรครับหลังจากนั้นก็คือ เราก็ทำการ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องของเราได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนโอเคครับถึงจะมีไฟเลี้ยงตรงนี้ออกมา เปิดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็ นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปดูขั้นตอนการ เขาเรียกว่าเอาสัญญาณ HDMI เข้า คอมพิวเตอร์ของเราแล้วเพื่อจะได้ออกภาพทางคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โอเคนะครับเราก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ PlayStation 2 ทีนี้นะครับเราก็จะมา ใช้โปรแกรมนะครับแคปหน้าจอกันนะครับ โปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำนะครับอยากให้พี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับ ได้เอาไปใช้นะครับปกตินะครับพี่น้องเราอาจจะใช้พวกโปรแกรมแคปหน้าจอพวก OBS นะครับ Studio ซึ่ง การใช้ OBS เนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดก็คืออาจจะยุ่งยากไปหน่อยเพราะว่า OBS เนี่ย ไอตัวนี้ใช่ไหมครับที่เป็นโปรแกรมแคปหน้าจอแล้วก็อะไรนะแบบ ส่งต่อสัญญาณนะครับ ถ่ายทอดสดออกมาสัญญาณของพวก อะไรพวกอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงอะไรครับสัญญาณวิดีโอของ PlayStation 2 ที่เครื่องจริงๆที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมได้เชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เครื่องPlayStation 2 ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับทีนี้เรามาดูตัวโปรแกรมนะครับโปรแกรมนี้มีชื่อว่า Amulet TV นะครับเห็นไหม Amulek TV 3.10 เวอร์ชันนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่ผมแนะนำเลยเพราะว่ามันเชื่อมต่อง่ายนะครับ นี้เราจะมาดูนะครับว่าหลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับหรือว่าตั้งค่ายังไงพี่น้องมาดูตรงนี้นะครับ พี่น้องกดไปที่ตรงนี้นะครับในช่องสี่เหลี่ยม แรกนะครับจะเป็นการเขาเรียกว่าปรับตั้งค่าภาพนะครับเดี๋ยวผมกดคลิกซ้ายนะครับ ไอ้ตรงช่องที่เราเขาเรียกว่า สัญญาณนะครับจะผ่านทาง USB ใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็คือว่าถ้า สัญญาณของพี่น้องนะครับ ก็คือที่ต่อเข้านะครับจะเป็นเครื่อง PS2 นะครับ ก็จะ ผ่านไอ เขาเรียกว่า อะไรนะ Capture Card Video นะครับ ก็ให้พี่น้องมาดูตรงที่ USB Video เนาะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาพนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับ อะไรได้ปรับความละเอียดปรับความคมชัดได้นะครับที่ผมเลือกใช้ Amulet TV 3.10 เนี่ยก็เพราะว่ามาตั้งค่าอะไรพวกนี้ภาพได้ง่ายนะครับ พี่น้องจะมาดูตรงที่ format เนาะ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับ ตั้งค่านะครับ ว่าเราจะเอา เขาเรียกว่าความละเอียดของภาพ เป็นยังไงความละเอียดเท่าไหร่อันนี้ก็คือ480 IPS ประมาณ60นะครับ คือไอ Amrectv เนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้แหละครับ ที่เราสามารถที่จะปรับอะไรได้ง่าย เราเลือกอะไรได้ง่ายนะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะ ปรับไปที่อะไรนะ อันนี้ครับตาม เมนูที่เราขึ้นอยู่นี่บางทีก็อาจจะเป็น 16 บิตก็ได้นะครับ หรือว่า 24 บิต ที่ผมใช้นี่ผมใช้ประมาณ 24 บิตนะแล้วก็ 1,800 280 นะครับแล้วก็ FPS ประมาณ 60 นะครับ แล้วก็ออกภาพมาเป็น MPEG นะครับ แล้วก็ 24 บิต อันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อย อันนี้ก็คือจะชัดที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องเนี่ยคนไหนนะอยากที่จะปรับพวก ความสว่างของหน้าจอนะครับ ของหน้าจอที่เราใช้นะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ Drive Setting นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเราสามารถที่จะปรับ ภาพนะครับของเรา ที่ขึ้นหน้าจอที่ส่งสัญญาณหน้าจอได้นะครับ เช่นเราอยากจะปรับให้มันสว่างสักนิดนึง สามารถปรับได้เลยนะครับไปอีกสักนิดนึง52 53 54หรือ contrast นะครับ หรือว่าพวก การผสมสีอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าพี่น้องมีความรู้เรื่องนี้สามารถไปปรับได้เลย แล้วก็ภาพที่ได้ออกมามันก็จะประมาณว่า ถ้ามันมืดเกินไป เราก็ปรับให้มันสว่างจะ bright นะครับ brightness นะครับ ก็จะ ปรับให้มันสว่างเลื่อนไปสักหน่อยก็จะสว่างนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเดิมๆก็ได้ อาจจะ ไปที่ครึ่งหนึ่งประมาณ 50เพราะว่าตรงนี้เขาปรับให้อัตโนมัติ auto นะครับ 50 50 ถ้าไม่พอใจนะครับ อยากจะปรับแสงสว่างให้มันมากขึ้น ก็สามารถเลื่อนปรับเข้าไปได้นะครับ ถ้าเราปรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดนำไปใช้แล้วก็ตกลงครับ โอเค เราปรับตรงนี้เรียบร้อย ทีนี้มาถึงเรื่องของ Audio นะครับ Audio ของเราเนี่ยมันจะผ่านอะไรครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ ผ่าน USB Digital Audio ก็คือ มันเป็นอะไรนะการ์ด capture มันก็จะมีเขาเรียกว่า การ์ดเสียงของมันอยู่ในตัวแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ Digital Audio Interface นะครับ USB Digital Audio นะครับ ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็เราสามารถไปตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเรากด Audio Drive Setting นะครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าคอมพิวเตอร์ของใครนะครับที่ไม่มีเสียงนะครับ ให้มาดูที่ตรงนี้ครับ เปิดใช้งาน เปิดปั๊บ เสียงก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ทันทีนะครับ แต่ในกรณีผมใช้การ capture นะครับ ของมันอยู่แล้วนะครับ ในการส่งสัญญาณออกเราไม่ต้องใช้นะครับ เราก็ต้องปิดไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของอะไรครับ sample ก็คือเรื่องของเสียงนะครับ ขนาดเสียงที่จะเข้ามานะครับ เห็นไหม sample ตรงนี้นะครับ ผมเลือกไปที่ sample 44,100 ขนาด 16 บิตนะครับ Channel 2เห็นไหม ผมก็เลือกจะ เขาเรียกว่าปรับค่าเลือกตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเสถียรนะ หลังจากนั้นพี่น้อง apply แล้วก็โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้ว มันก็จะตั้งค่าให้เรานี่ชัดแล้วก็ จอมันก็จะใหญ่นะครับ ใหญ่มาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาพี่น้องนะครับจะเล่นเต็มจอก็ได้แล้วก็กดเขาเรียกว่ากดคลิก ไปที่ คลิกซ้าย2ครั้งนะครับ มันก็จะเต็มจอให้เรา แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเล่นตามปกติได้เลยนะครับ โอเค ถ้าจะเอาแบบหน้าจอปกติก็เราก็ นะครับเราก็กด คลิกซ้ายปั๊บเข้าไปอีกทีนึงครับ คลิกซ้าย ที่เมาส์นะครับ2ทีจะเต็มหน้าจอ คลิกซ้ายที่เมาส์อีกทีนึง อีก2ทีแล้วก็จะเข้าสู่ เมนูปกตินะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองด้วยกันนะครับว่าถ้าเราเล่น แล้วนะครับมันจะเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวผมจะแนะนำครับไอ้โปรแกรม amrectv เนี่ยมันสามารถที่จะอัดหน้าจอวิดีโอในตัวได้นะครับ มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย screenshot สามารถบันทึกหน้าจอได้อัดวิดีโอ record ตรงนี้ก็ทำได้นะครับง่ายมากเลย ก็เสียงก็สามารถจะปิดเสียง ในขณะที่เล่นได้ปิดเปิดได้นะครับบิวนี่นะครับเห็นไหมว่าไอ้โปรแกรมนี้มันก็ไม่ได้ใช้ยากใช้เย็นอะไรนะครับ ซึ่งอาจจะดีกว่าพวกโปรแกรม OBS capture หน้าจอแล้วก็วิดีโอออกหน้าจอนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นเครื่องวิดีโอเกมเครื่องอื่นล่ะ พวกคอนโซลเครื่องอื่นล่ะสามารถทำอย่างนี้ได้ไหมได้ครับ ทำได้ทุกเครื่องเลยไม่ว่าเป็น Famicom Nintendo Cube PlayStation 3หรือว่า PS4 หรือว่าอย่าง PS5 ก็สามารถทำได้แล้วก็ปรับความละเอียดหน้าจอแล้วก็เล่นได้เป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ทุกท่านได้ ดูนะครับว่า ความรู้สึกที่ได้เล่นเขาเรียกว่า ไอ้โปรแกรม amrectv เนี่ยแล้วก็ สัญญาณของ PlayStation 2 ออกคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมขอขยายหน้าจอหน่อยนะแล้วผมก็จะใช้ จอยนะครับเลือกสักเกมหนึ่งเพื่อทดสอบให้พี่น้องได้เห็นนะครับ โอเคครับโอ้โห ครับแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เอาเกมอะไรดี นะครับ God of War หรือว่าอะไรดี ผมเลือกเอาสักเกมหนึ่งนะครับเอาเกม อาจจะเล่นให้ดูนะครับ เอา Need for Speed แล้วกันนะ กด O นะครับ <coughs> เราจะมาเล่นให้พี่น้องได้ดูเนาะ พี่น้องนะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะ เขาเรียกว่ามีคำถามหรือว่าจะตั้งค่าอะไรยังไงนอกจากดูวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์มาได้หรือไม่ก็ แชทไลน์ ID กับผมมาได้นะครับถ้ามีปัญหาอยากดาวน์โหลดเกมหรือว่ามาแก้ปัญหา เกมทำยังไงอะไรยังไงสามารถที่จะ แชทมาถามผมได้ถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะครับ โอเคเราเล่นเป็นปกติได้เลยนะเล่นปกติได้เลยนะครับ ถ้าใครที่มีเครื่อง PS2 อยู่แล้วอยากจะ capture หน้าจอนะครับผ่านคอมพิวเตอร์ใช้วิธีนี้เลยนะครับเราเล่นผ่าน PlayStation 2 แล้วก็เอาภาพ มาลงที่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เล่นปกติได้เลยนะครับ โอเคกดสตาร์ทได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับ Need for Speed ภาค 2 นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเราลองมาเล่นดูเนาะ โอเคนะครับ เรียบร้อยเราเอาจะ Quick Race นะฮะแล้วก็เลือก ด่านใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการเล่น เลือกด่านเนาะ เอาสักด่านหนึ่งด่านอะไรก็ได้เอาด่านง่ายๆนะ แลบ 2แล้วก็ โอเคนะครับอาจจะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่อยากให้มีปัญหาวิดีโอมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ continue แล้วก็ เราเลือกรถใช่ไหม auto manual เอา auto นี่ครับ แล้วก็จะบอกเรื่องการควบคุมเนาะ นะครับ Need for Speed Underground โอ้โห นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะฮะเล่นให้ดู เล่นผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์นี่นะครับ นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆได้นะครับ ช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับช่องที่มีการแนะนำเกี่ยวกับ เกมคลาสสิกนะครับเรโทรแล้วก็เกม อะไรนะเกม PC มีเขาเรียกว่ามี cast เกมเล่นๆดูสนุกสนุกเพลินๆให้พี่น้องได้ดู ได้รับชมด้วยนะครับแล้วก็ มีการแนะนำหรือมีการแก้ปัญหาเกมเรโทรเก่าๆนะครับสามารถที่จะ ติดตามกันได้นะครับเนี่ย โอเค นะครับผมใช้จอยอนาล็อกเนาะ มันจะมีสั่นๆเวลาชนอะไรอย่างเงี้ย ครับอาจจะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าผมก็ปิดเสียงเอาไว้เพื่อ อะไรเดี๋ยวคลิปไม่ผ่านลิขสิทธิ์เนาะ โอเคนะครับโอ้ย โอ้โห ใช้ได้เลยครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับที่มีเกม PlayStation 2 อยู่แล้ว นะครับเราก็มาเล่นผ่านคอมพิวเตอร์แล้วสามารถที่จะ capture หน้าจอนะครับแล้วก็อัดหน้าจอ แล้วก็เล่นไปด้วยอัดหน้าจอไปด้วยนี่ก็ดีนะครับ เพราะว่าปกติแล้วก็ ถ้าเล่นเล่นอย่างเดียวแล้วไม่ได้ ไลฟ์สดอัดหน้าจอเนี่ยโอ้ ใช่ไหมมันก็กระไรอยู่เราสามารถเล่นแล้วก็ไลฟ์สดอัดหน้าจอได้ นะครับ แต่ว่าเอาคลิปที่อัดเนี่ยเอาไปลง YouTube นะครับ แล้วว่าเอาไป ลงใน Facebook YouTube ให้เพื่อนๆได้รับชมได้ดูได้ติดตามกันได้นะครับ ก็ดีนะครับแม่ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ โอเคโอ้โหโอ้โห ชนละเละแล้วครับแม่ ก็ถือว่าโอเคนะครับเจ้าตัวโปรแกรม Capture หน้าจอนะ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเราจะต้องซื้อ อุปกรณ์เสริมหลายอุปกรณ์เช่นไอ้การ์ด Capture หน้าจอนะครับ สำหรับคนที่มี PS2 แล้วก็ อยากจะออกทีวีภาพคมชัดนะครับไปหาซื้อ HDMI to PS2 ได้นะครับเป็นตัวแปลงนะ เป็นตัวแปลงนะครับสามารถไปหาซื้อได้นะครับที่แอปส้มกับแอปน้ำเงินนะครับ มีขายกันก็ไม่แพงนะครับก็หลักร้อยนะฮะไม่แพงมากเกินไป ท่านจะได้ภาพที่คมชัดมากขึ้น นะครับ โอเคนะครับ ส่วนการ์ด capture เนี่ยผมก็ไปซื้อ แอปอะไรนะ แอปส้มนะครับแม่ก็หาซื้อในราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่ สามารถไปหาซื้อได้แล้วก็เอามาใช้ในลักษณะนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับสุดยอดนะครับ โอเคโอเคโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคนะครับผม stop ก่อนนะครับก็ยังไงก็ ทุกท่านนะครับก็ ผมขอวางก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ สามารถที่จะเขาเรียกว่าสามารถที่จะ เอาคลิปวิดีโอเนี้ยนะครับไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เอาไปดูเป็นตัวอย่างได้ว่าเขาทำกันยังไงเนาะอันนี้ผมก็มาทำให้ท่านทุกท่านดูถือเป็นการแนะนำด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับสำหรับ เกม สำหรับการแนะนำนะครับการ เอาอะไรนะ เอา PlayStation 2 เนี่ยที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมครับ เอามาต่อ ออกภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ก็สามารถทำได้เลยแล้วก็ท่านไม่ต้องไปกังวลเรื่องที่ว่าจะต้องเล่น เขาเรียกว่าเล่น PS2 ในคอมพิวเตอร์เพราะว่าอาจจะสเปคของท่านอาจจะไม่ค่อยรองรับเท่าไหร่ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับในการที่ท่านจะเล่น PS2 ก็คือเอา PS2 นะครับ ต่อออกหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็เล่นผ่านคอมพิวเตอร์ท่านก็จะสามารถจะ อัดวิดีโอแคปหน้าจอ แต่ว่าแบบไลฟ์สดให้พี่น้องได้ดู อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ ก็ยังไงฝากทุกท่านติดตามดูกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับ ช่อง RiderMod-x Gaming นะครับ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ